ตัง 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 ตังนอนด้วย ตังขอนอนด้วย นอนด้วยกันมา โอ้ย น่าสงสาร โอ้ย น่าสงสารนะ หนาวอะดิ หนาวอะดิ ตัง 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 นอนด้วยนะ นอนด้วยกันเนาะ หน้าหนาวมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกเที่ยว หน้าหนาวแล้วขอเข้านอนด้วย นอนด้วยต้องเช็ดตัวก่อน ไปไงท้อง ไงท้อง ไงท้อง ไงท้องดูดิ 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 อะโจ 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 ตัง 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 อะโจ ขอมือ ดูฟันนะ แห่ ฟันนะ แห่ ตรงนี้มันนุ่ม ท่านอนเขา น่ารัก น่ารักมากเลยซาตาน ทำ งึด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  ดูฟันเนี่ย น่ากลัวมากเลย ดูหนวดดิ น่ากลัวมากเลย ขอนอนด้วย หลับละ หลับละดูหลับ ดูท่าหลับเขาด้วย หลับจริงๆ เคลิ้มละ อุ่น อุ่นเนอะ หนึ่งสองสาม สามสี่ห้าหก หลับแล้วนะนี่ หลับละ นอนหลับนอนกลนด้วย ดูฟันนะ หลับแล้วก็ดูฟันได้
อย่าทำตาสิ
เคลิ้มเคลิ้มเคลิ้ม งูน่าทำเสียงน่าสงสาร ขอนอนด้วยอาเซนกระตุกละ โอ้ขยับยิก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  กลางวันไม่ได้นอนไง มันอุ่น
ค่ะ
ซาตาน อ่ะนอนได้